สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เพชรจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูเจ้าเมล็ดโชคเก้าชั้นที่เพาะออกมาเป็นเมล็ดโชคเก้าชั้นด่างแท้นะครับจะมีลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ส่วนเมล็ดโชคเก้าชั้นปลอมนะครับที่เพชรได้เพิ่งได้มาเนี่ยจะเอามาเตือนเพื่อนๆก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับพองอกออกมานะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง โนอาห์การ์เด้น เดี๋ยวเพชรขอขยับกล้องนิดนึงนะครับ วันนี้เนี่ยเพชรโมโหมากเลยเพื่อนๆนะครับพอดีมีเหตุนิดนึงนะครับที่ทำให้แบบวีนสุดขีดเลยนะครับแล้วก็เลยอยากจะพาเรื่องนี้มาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับพอดีเนี่ยเรื่องก็มีอยู่ว่าเพชรเนี่ยได้เอฟเจ้าตัวนะครับเมล็ดโชคเก้าชั้นมานะครับไม่กี่วันนี้เองนะครับแล้วก็เอามาปลูกครับถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนะครับบางทีเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นแล้วก็ได้นะครับมีอยู่คลิปหนึ่งที่เป็นคลิปเพาะเมล็ดโชคเก้าชั้นนะครับซึ่งเพชรทำคลิปไว้นะครับแล้วก็เพชรลบทิ้งไปแล้วนะครับเพราะว่าทำไมถึงลบอะครับเพราะว่าที่เพชรต้องลบเนี่ยเพราะคือเพชร F มานะครับตัวเมล็ดโชคเก้าชั้นด่างชมพูครับแล้วปรากฏว่ามันเป็นของปลอมไม่รู้เป็นเมล็ดอะไรก็ไม่รู้ครับแล้วเพชรปลูกแล้วก็ปรากฏว่าพอเพชรสืบเจอเนี่ยว่ามันเป็นของปลอมเนี่ยเพชรก็เลยลบคลิปนั้นไปนะครับวันนี้เพชรก็เลยจะมาพูดคุยนะครับมาแฉคนโกงนะครับปัจจุบันคนเราก็ทำกันได้นะเพื่อนๆนะครับด้วยความตั้งใจเราซื้อมาเนี่ยเพื่อที่จะปลูกนะครับ เราชอบในส่วนที่เป็นเมล็ดโชคเก้าชั้นนะครับด่างชมพูคือเพชรเนี่ยส่วนตัวชอบมากนะครับแล้วก็ตั้งใจปลูกมากผสมวัสดุปลูกอย่างดีนะครับแล้วก็พิถีพิถันในการปลูกมากพอปรากฏว่าแต่ก็เอะใจแล้วแหละนะครับว่าทำไมเมล็ดโชคเก้าชั้นของเพชรเนี่ยที่ปลูกล่าสุดเนี่ย3วันมันงอกแล้วนะครับเพราะโดยปกติเนี่ยเมล็ดโชคเก้าชั้นเนี่ยนะครับใช้เวลาประมาณ2สัปดาห์ขึ้นไปเพื่อนๆนะครับถึงจะงอกนะครับแต่ปรากฏว่าเมล็ดโชคเก้าชั้นที่เพชรซื้อมาล่าสุดเนี่ยนะครับก็จริงๆเลยเอะใจตั้งแต่ตอนแรกแล้วแหละครับเขาบอกว่าไข่เมล็ดโชคเก้าชั้นด่างชมพูครับเพราะเมล็ดโชคเก้าชั้นด่างที่เพชรเคยเอฟมาที่เพชรเคยซื้อที่เพชรเคยเพาะเพื่อนๆนะครับมันจะเป็นทรงรีๆแบนๆนะครับแต่ที่ซื้อมาล่าสุดเนี่ยมันก็จะเป็นทรงกลมเลยเพื่อนๆเหมือนกับเมล็ดคะน้าเลยเพื่อนๆนะครับ แต่คือเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากไงคิดว่ามันเป็นไข่หรือว่ามันอาจจะเป็นโชคเก้าชั้นด่างชมพูคนละสายพันธุ์กันอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะทำให้ เมล็ดมันเนี่ยแตกต่างกันมีลักษณะแตกต่างกันก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรแบบมากนักแต่คือเอะใจแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็พอเอามาปลูกเพื่อนๆนะครับสิ่งที่จะทำให้ประหลาดใจมากกว่าอีกนะครับก็คือพอเมล็ดโชคเก้าชั้นแล้วเนี่ยนะครับ3วันเท่านั้นเองเพื่อนๆนะครับจริงๆแล้วอาจจะมีความแปลกตั้งแต่2วันแรกแล้วครับมันจะมีเริ่มเป็นรากออกมานะครับแล้วก็พอประมาณ3วันเนี่ยเริ่มงอกเหลือจาก30กระถางเล็กเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวเพชรเอาไว้ดูทั้งหมดเลยนะจาก30กระถางเล็กเนี่ยเพื่อนๆนะครับ งอกประมาณสัก 70% 70-80% แล้วอ่ะเพื่อนๆนะครับประมาณเกือบ20กระถางแล้วอ่ะเพชรก็ว่าเอ๊ะทำไมมันงอกเร็วอย่างนี้ก็เลยดีใจไงนะครับแล้วเพื่อนพอวันที่3เนี่ยเพื่อนๆคืองอกหมดเลยทุกกระถางเลยงอกหมดเลยเพชรก็ด้วยความดีใจตอนนั้นเนาะแล้วก็รีบนะครับรีบถ่ายคลิปทำคลิปเลยเพราะปกติเพชรจะรอให้เมล็ดงอกก่อนแล้วก็ค่อยทำคลิปพองอกปุ๊บเพชรก็โพสต์เลยวันนั้นนะครับถ้าใครดูคลิปของเพชรทันที่จะดูคลิปก่อนเพชรจะลบคลิปเอาเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็อาจจะเห็นนะครับวันนั้นเพชรลงเลยแล้วก็ตั้งใจมากว่าโอ้โหเหลือเชื่อมากสุดยอดเลยโชคเก้าชั้นนี้นะครับจริงๆแล้วกะว่าจะ F ต่อนะแต่พอสังเกตนะครับสังเกตต้นแล้วเพื่อนๆนะครับโอ้ คือสังเกตต้นแล้วมันปรากฏว่าที่ออกมามันไม่ใช่อ่ะเพื่อนๆธรรมดาถ้าเป็นโชคเก้าชั้นเนี่ยมันจะออกมาเป็นใบเรียวแหลมคล้ายๆกับใบโพทรงแหลมมาเพื่อนๆแต่ของเจ้านี้เนี่ยออกมาปุ๊บจะเป็นใบสองเขาเรียกว่าใบคู่อ่ะปกติใบคู่เนี่ยมันไม่ใช่แล้วนะครับเพชรก็เลยว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้คือถูกหลอกแล้วพอถูกหลอกปั๊บเพชรก็ลบคลิปเลยเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเพชรจะเอาให้ดูว่าที่ออกมาเนี่ยมันเป็นยังไงเปรียบเทียบนะครับเพื่อนๆระหว่างตัวโชคเก้าชั้นนะครับจริงๆกับโชคเก้าชั้นปลอมนะครับอันนี้นะครับคือเพชรว่ามันเป็นเมล็ดผักชัวร์ไม่รู้ว่าเมล็ดผักชนิดไหนแต่ก็ไม่เดี๋ยวอาจจะค่อยดูนะเพื่อนๆอันนี้เพชรก็ F มาคือถุงซองเนี่ยเขาบอกว่า10เม็ดเนี่ยประมาณ249 บาทอะไรอย่างเงี้ยเป็นไม่แน่ใจนะครับประมาณ249 บาทแล้วถ้าซื้อครบ3ซองประมาณ700 กว่าบาทนะครับซองละ10เม็ดนะครับ เดี๋ยวท้ายเนี่ยเดี๋ยวต่อจากเนี้ยเดี๋ยวเพชรจะได้ขึ้นภาพให้เพื่อนๆดูนะครับมันจะเป็นภาพ ของเพจนี้นะครับที่เพชรติดต่อเขาและหลังเมื่อคืนเนี่ยพยายามติดต่อเขาเนี่ยหลายรอบแต่ก็ไม่ตอบกลับเลยแล้วก็เข้าไปดูในเพจเขาเนี่ยปรากฏว่ามีคนเข้าไปเม้นเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็แบบคือเจ้าคนอื่นเนี่ยก็โดนเหมือนเราเหมือนกันอีกเยอะแยะเลยนะครับคือโดนหลอกชัวร์แล้วก็นะครับแน่แท้อ่ะอันนี้เป็นเอาไว้ดูนะเพื่อนๆนะครับเห็นไหมเพื่อนๆนะครับ คือไม่รู้ว่าเมล็ดผักอะไรอ่ะเพื่อนๆนะครับที่เอามาหลอกเราเนี่ยนะครับตอนที่เป็นอยู่ในเมล็ดอ่ะเราก็ไม่รู้ไงมันก็บอกไม่ได้เหมือนกันแต่พอมันโผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็รู้เลยว่ามันไม่ใช่แล้วนะครับโผล่ขึ้นมาแบบเนี้ยนี่คือไม่รู้ว่าเป็นเมล็ดอะไรกันแน่นะครับแต่ไม่ใช่โชคเก้าชั้นด่างชมพูแน่ๆนะครับเดี๋ยวเพชรจะเปรียบเทียบไปดูนะครับกับโชคเก้าชั้นด่างที่เพชรปลูกไว้ก่อนหน้านี้นะครับอันนี้จะเป็นตัวของปลอมนะครับที่เขาหลอกเรา เพื่อนๆดูนะ เหมือนเมล็ดผักเลยไม่รู้ว่าคะน้าหรือว่ากวางตุ้งหรือว่าอะไร นะครับอันนี้นะเพื่อนๆนะครับโคตรเจ็บใจเลยเพื่อนๆดูดิเพชรปลูกอย่างดีผสมวัสดุปลูกนะครับแล้วก็ให้น้ำยากันราอะไรอย่างดีเลยตั้งใจมากๆแล้วก็ทำคลิปแล้วด้วยนะครับแล้วก็เจอแบบเนี้ยนะครับ คืออันนี้เพชรเลยเอามาไม่ได้ต้องการจะแฉอะไรนะแต่เอามาเป็นอุทาหรณ์นะครับให้สำหรับการบางคนที่อาจจะหลงเป็นเหยื่อได้นะครับ แล้วอันนี้เพื่อนๆจะเป็นลักษณะที่สืบอะไรไม่ได้เลยเพราะเขาจะคือเพชรพยายามบอกว่าตอนแรกซื้อนะครับขอโอนได้ไหมเพราะปกติเนี่ยในการซื้อเมล็ดพันธุ์หรือว่าต้นไม้ต่างๆเนี่ยเพชรจะขอโอนแต่เจ้านี้ไม่ให้โอนครับบอกว่ามีเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวแล้วพอเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวเนี่ยส่งมาด้วยเราก็ไม่คิดอะไรไงเพื่อนๆคือส่งมาปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วก็เพชรก็แกะกล่องโดยปกติเพชรก็แกะกล่องแล้วก็ทิ้งกล่องเลยเพื่อนๆแล้วก็ผ่านไปประมาณสัปดาห์คือวันนั้นทิ้งกล่องเพชรจำได้ว่าพอรุ่งเช้าเนี่ยเพชรก็ทิ้งกล่องไปเลยอ่ะเพื่อนๆนะครับก็ไม่สามารถที่จะสืบเสาะอะไรได้เลยจริงๆอ่ะเพชรกะว่าจะไปแจ้งความด้วยนะครับแต่เนื่องจากไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะครับยืนยันคำเดียวว่ามีแค่ระบบจัดเก็บปลายทางเนี่ยถึงบอกเพื่อนๆไงว่าจัดเก็บปลายทางเนี่ยก็ไม่ได้ว่าปลอดภัยเสมอไปนะเพื่อนๆนะครับ ถึงได้ของเนี่ยถ้าคือเป็นต้นไม้ใหญ่ๆเราสังเกตออกแต่ถ้าเป็นเมล็ดเนี่ยคือเราไม่สามารถที่ จะสังเกตอะไรออกได้เลยนะครับอันนี้ก็เตือนภัยเพื่อนๆด้วยพิจารณาดีๆนะครับ แล้วอันนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นเมล็ดโชค9ชั้นด่างแท้ๆนะที่เพชรเพาะไว้จะให้เห็นข้อแตกต่างกันนะครับเห็นไหม นะครับ มีกระถางไหนที่ชัดๆบ้าง เนี่ยเพื่อนๆดูลักษณะนะเอาอันนี้ก็ได้ใบนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยใบที่เพชรชี้เนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะของเมล็ดโชค9ชั้นอันนี้เพชรใช้ประมาณ2สัปดาห์กว่าแล้วเพื่อนๆนะครับประมาณ2สัปดาห์แล้วมันถึงจะออกมาเนี่ยบางต้นเป็นเผือกเลยครับแล้วบางต้นเนี่ยที่ออกมาถ้าไม่เป็นเผือกเนี่ยก็เป็นลักษณะเขียวๆบางต้นก็เป็นด่างครับ นะครับเนี่ยพวกเนี้ย เพื่อนๆเห็นนะครับก็จะเป็นลักษณะใบเหมือนใบโพธิ์ใบเรียวแหลมครับเพื่อนๆนะครับอันนี้คือโชค9ชั้นด่างแท้ชัวร์นะครับ 100% เลยอันนี้ด่างแท้นะครับแล้วก็ขึ้นอันนี้ของเพชรเนี่ยที่ปลูกเนี่ยคือขึ้น 100% เลยเพื่อนๆนะครับ ซึ่งเพชรเคยแนะนำวัสดุปลูกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปย้อนดูในคลิปได้แต่อันนี้เพชรจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับโดยเฉพาะพองอกมาแล้วนี่ชัดเจนมากว่าเราเนี่ยโดนหลอกแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวเพชรเนี่ยยังไงก็เดี๋ยวเพชรจะแชร์ภาพนะครับที่เพชรคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะให้เพื่อนๆเห็นเผื่อเป็นอุทาหรณ์ให้สำหรับคนบางคนใครบางคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อถ้าเห็นนะครับผู้ที่ใช้ชื่อในเฟซนี้นะครับหรือเพจนี้คือไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อไปยังเพจเขาได้เพื่อนๆนะครับหรือเฟซเขาได้แต่เห็นแต่หน้าที่เราคุยกันนี่แหละนะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆเห็นในลักษณะนี้เนี่ยคือ ออกไปเลยครับก็คือไม่ต้องไปคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเพชรจะขึ้นภาพให้นะครับหลังจากที่เพชรเนี่ยทำคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้แหละคือเจอครั้งแรกเพื่อนๆไม่เคยเจอเลย F ของมาก็เยอะนะครับแต่พอเจอจริงๆเนี่ยเข้าใจเลยหัวอกที่คนที่เขาซื้อไม้มาด้วยความตั้งใจว่าอยากจะได้ไม้ที่เขาชอบแน่นอนครับคือส่วนหนึ่งเราเห็นว่าราคามันถูกนึกออกไหมก็คงไม่มีใครอยากจะซื้อของแพงๆหรอกแต่ราคาก็ไล่เลี่ยกันนะเพื่อนๆกับเมล็ดเนี่ยเหมือนกับที่ไปเพาะเมล็ดโชคเก้าชั้นด่างคราวก่อนเนี่ยก็คล้ายๆกันเพื่อนๆนะครับราคาไล่เลี่ยกันก็เลยแบบว่าไม่ได้เอะใจอะไรมากแล้วก็เนื่องจากเพชรเนี่ยก็ถึงจะเล่นโชคเก้าชั้นมาระยะหนึ่งแล้วแต่ก็ไม่ได้มีความช่ำชองขนาดนั้นก็คิดว่าเฮ้ยไข่มันเนี่ยน่าจะเป็นอีกสายพันธุ์มั้งเพราะเมล็ดพืชปกติแล้วมันมีหลายสายพันธุ์มากๆนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะแยกออกจนเนี่ยมั่นใจแล้วก็แน่ใจชัวร์เมื่อต้นเขาเติบโตเขาออกจากเมล็ดมาแล้วว่ามันไม่ใช่แล้วถ้าใบคู่เนี่ยเพราะเชือกเก้าชั้นที่เราเพาะมา 2-3 ครั้งเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับดังนั้นเพชรก็มาพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับคลิปนี้เพื่ออย่างน้อยเนี่ยนะครับจะได้เป็นอุทาหรณ์สำหรับเพื่อนๆแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ระแวดระวังตัวนะครับ คือเราตั้งใจมากๆแต่พอสุดท้ายเนี่ยคือแบบต้องมาเฟลต้องมาผิดหวังแล้วก็ตั้งใจแนะนำวิธีให้เพื่อนๆด้วยนะครับอันนี้ก็คือแบบ เราก็ตั้งใจหลายๆอย่างนะเพื่อนๆตั้งใจปลูกตั้งใจทำคลิปตั้งใจว่าจะมาพูดคุยกันกับเพื่อนๆแต่สุดท้ายคลิปก็ต้องโดนลบไปเห็นไหมครับนะครับก็ ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจนะเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่จะ F อะไรก็ระแวดระวังก็แล้วกันนะครับสมัยนี้มิจฉาชีพเยอะมากๆแล้วก็เราไว้ใจใครไม่ได้เลยนะครับดังนั้นก็ต้องให้แน่ใจหรือมั่นใจจริงๆนะครับถึงจะตัดสินใจซื้อมานะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นเหมือนเพชรนะต่อให้คือบางคนเนี่ยชอบเรียกเพชรว่าเป็นจระเข้คือเอาง่ายๆครับจระเข้ยังโดนหลอกได้เลย นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่า คงจะเตือนสติเพื่อนๆแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับการเลือกซื้อนะครับต้นไม้จากออนไลน์นะครับจากอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวเพชรก็พยายามที่จะสืบเสาะหาต้นตออีกต่อไปนะครับเจ้าตัวว่าตอนนี้ก็คือเมื่อคืนนะทักไปแล้วแต่ไม่มีการตอบกลับแล้วก็เข้าไปดูลิงก์ไปดูในเพจของเขาเข้ากับมือถือไม่ได้ต้องเข้ากับคอมครับแต่ปรากฏว่าก็ไม่มีปรากฏ ไม่มีการตอบกลับคนอื่นเหมือนกันก็ไม่มีการตอบกลับทักไปถามคนที่ไปโพสต์เม้นในเพจของเขาก็ไม่มีใครที่จะได้รับข้อมูลกลับมาตอบกลับมาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็พยายามสืบเสาะต่อไปพยายามที่จะไม่ให้คนแบบนี้ลอยนวลในสังคมพูดเหมือนรายการคดีเด็ดเลยนะครับโอเคครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ยังไงเพื่อนก็ขอขอบคุณมากที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับจนจบคลิปยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยเพื่อคลิปหน้าเนี่ยเพชรจะได้สร้างสรรค์คลิปดีๆมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆนะครับอีกต่อไปในภายภาคหน้าในอนาคตสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆเดี๋ยวเพชรจะขึ้นนะครับภาพ เจ้าของเฟซนี้ให้ดูตอนท้ายนะครับอย่าลืมนะครับ